ห้า เทคนิคในการพูดระดับที่โน้มน้าวจูงใจผู้อื่น เพื่อให้ตัดสินใจร่วมทำบางสิ่งบางอย่างร่วมกับเราได้ ข้อแรกให้ผู้ฟังเป็นจุดศูนย์กลาง เวลาเราทำธุรกิจมันจะมีคำบอกว่าลูกค้าต้องเป็นจุดศูนย์กลาง customer centric แต่ในการพูดก็ใช้หลักเดียวกัน เพียงแต่เปลี่ยนจาก customer เป็น audience centric คือผู้ฟังเป็นศูนย์กลาง เราก็ต้องวิเคราะห์ความต้องการของผู้ฟัง สิ่งที่เราพูดเกิดประโยชน์กับผู้ฟังในมุมไหนได้บ้าง แล้วก็เรื่องราวที่สามารถเชื่อมต่อกับชีวิตของผู้ฟังของเราเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องประมาณไหน เพื่อทำให้เราสามารถ connect กับผู้ฟังได้ ถ้าเรื่องของเราเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับระดับของคนฟัง ระดับคนฟังอยู่ระดับบน แต่เราไปพูดเรื่องใต้สะดือเยอะ แปลว่ามันไม่เข้าละ หรือคนฟังของเราอยู่ระดับกลางเราใช้ศัพท์สูงเกินไปอ่ะไม่เหมาะกับเขา เขาฟังแล้วก็มีความเครียดและเชื่อมต่อกันไม่ได้ การที่เราจะจูงใจเขาก็จะหมดโอกาสไปเลย ข้อที่สองเรียกว่าการสื่อสารโน้มน้าวเนี่ยจำเป็นต้องวางโครงสร้างเนื้อหา มันก็จะมีสามท่อนหลักหนึ่งคือท่อนเริ่มต้น สองท่อนกลาง สามคือท่อนจบ เริ่มต้นต้องทำให้คนแบบตื่นเต้นอยากตามนะ ถ้าเริ่มต้นก็เฉยๆละ คนก็ขอหมอนดีกว่าเตรียมหลับละ พอตรงกลางเนี่ยต้องเรื่องราวต้องกลมกลืนกับไอ้เรื่องที่เริ่มต้นมานะ ไม่ใช่ว่าเราเริ่มต้นเรื่องนึงแต่พอกลางกลายเป็นหนังคนละม้วนคนก็จะงง และตอนจบตอนที่สามต้องจบแบบจับใจหรือสามารถ call to action ได้ เพื่อเรียกร้องให้เขาทำบางสิ่งบางอย่าง ก็เหมือนกับดูหนังนะ หนังมันก็มีเรื่องของไตเติ้ลนิดนึง แล้วก็เดินเรื่องเดินเรื่องต่อเนื่องมา ให้มันกลมกลืนกับช่วงไตเติ้ลที่เริ่มมาเวลาจบหนังก็จะจบแบบจับใจเพื่อทำให้เราได้ feeling นั้นกลับบ้าน การพูดคุยก็เหมือนกัน ข้อที่สามเวลาสื่อสารเนี่ยต้องสื่อให้ครบทั้งสามองค์ประกอบ องค์ประกอบที่หนึ่งคือเนื้อหาเนื้อหาสาระ แน่นอนถ้าไม่มีเรื่องนี้ก็ไม่รู้จะสื่อสารอะไรนะ องค์ประกอบที่สองคืออารมณ์ความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึกต้องไป ไม่ใช่ว่าแบบนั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 บไร้ feeling อ่ะไม่ใช่มีแต่เนื้อหาแต่ไร้อารมณ์คนก็ไม่อยู่กับเรา องค์ประกอบที่สามคือสิ่งที่เราได้ทำมันหมายถึงว่าถ้ามีสิ่งที่เราได้ทำเนี่ยเราจะกลายเป็นคนน่าเชื่อถือ ไม่ใช่คนที่พูดแต่ปาก บางคนมีแต่เนื้อหาอัดแน่นเลย แต่ไร้ความรู้สึก มันจะเชื่อมอารมณ์คนฟังไม่ได้ หรือบางคนมีเนื้อหามีความรู้สึกแต่ไม่มีประวัติพิสูจน์ทราบว่าเป็นคนแบบนั้นก็กลายเป็นไม่น่าเชื่อถือ การโน้มน้าวคนอื่นก็จะยากขึ้นละ ข้อที่สี่เราต้องใช้การสื่อสารที่ขับเคลื่อนอย่างมีพลัง นั้นหมายถึงว่าเวลาพูดคุยกับคนมันจะต้องส่งทั้งเนื้อหาสาระที่พอดีพอดี แล้วส่งทางด้านอารมณ์ความรู้สึกด้วย นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยอารมณ์จะเป็นตัวห่อหุ้มบางสิ่งบางอย่างที่เราสื่อสารไป ถ้าเรามีแต่ข้อความเนื้อหาสาระไป แต่ไม่มีอารมณ์คนจะจดจำอะไรไม่ได้เลย คนจะจดจำสิ่งที่เขาประทับใจ และสิ่งที่เขาประทับใจมันมาจากอารมณ์ที่เราเชื่อมต่อที่เราส่งไปเชื่อมต่อเขาได้นั้นเคล็ดลับสำคัญก็คือต้องรักษาอารมณ์ แล้วอารมณ์ของเราเนี่ยเราต้องไม่เป็นคนทำลายมัน การพูดโน้มน้าวใจคนที่ดีมันต้องพุ่งขึ้นพุ่งขึ้น แล้วก็พุ่งขึ้นสู่จุดสุดยอดคือ peak state เนี่ยตอนที่เราจบการพูดเลย ข้อที่ ห้า ให้จบการพูดในขณะที่คนยังรู้สึกอยากฟัง ต่อให้เราพูดดีแค่ไหนนะ มันก็ต้องเคารพเรื่องความคาดหวังของผู้ฟังด้วย ถ้าเราบอกเขาว่าเราพูด สอง ชั่วโมง พูดดียังไงก็จบใน สอง ชั่วโมง ถ้าลากไป สอง ชั่วโมงครึ่ง บางครั้งคนเริ่มรู้สึกว่ามันอิ่มละ มันพอละ ก็ทำให้คุณค่าของเราพร่องไปนะนี่คือหลักสำคัญในการพูดโน้มน้าวจูงใจผู้อื่นให้ได้ผลชะงัดเลย